ช่วง Saturday Update สนับสนุนโดย องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์สวนสัตว์สงขลาตั้งอยู่ใกล้กับตัวเมืองสงขลาบนถนนสายสงขลาจะนะ เป็นสวนสัตว์ในป่าธรรมชาติที่มีทิวทัศน์เป็นเนินเขา สวยงามด้วยภูมิทัศน์แบบป่าร้อนชื้น ซึ่งนอกจากจะมีสัตว์ป่าหายากนานาชนิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันแล้ว กิจกรรมการแสดงความสามารถของสัตว์ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ผู้มาเยือนสวนสัตว์ รู้สึกสนุกสนานผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือการแสดงความสามารถของลิงอัจฉริยะ คณะประกิตสิทธิประการ ที่เดินสายมาสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมทั่วประเทศมาแล้วหลายสิบปี และในขณะนี้ครอบครัวลิงอัจฉริยะก็ได้มาเปิดการแสดงที่สวนสัตว์สงขลา เพื่อมาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมอย่างยากที่จะลืมเลือนค่ะ ลิงอัจฉริยะคณะประกิตสิทธิพระการในปัจจุบันเหลือให้ชมเพียงคณะเดียวเท่านั้น คณะนี้มีดาราประจำนำทีมคือลิงแสนรู้ที่ชื่อประกิตจูเนียร์เห็นแค่ใบหน้าที่ถูกแต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางจนแก้มเป็นสีชมพูระเรื่อของเจ้าลิงแสนรู้ประกิตจูเนียร์ก็สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชมได้แล้ว การแสดงของลิงอัจฉริยะมีการแสดงหลายชุดด้วยกันอาทิ ลิงฟันดาบ ลิงบวกเลข ลิงกระโดดลอดบ่วงมีด ลิงกระโดดลอดบ่วงไฟ
โอ้โหเก่งเหลือเกินตบมือให้หน่อยสิครับ
ลิงเล่นดนตรี ลิงร้องเพลง ลิงสาธิตการขึ้นมะพร้าว
ขึ้นไปแล้ว ห้อยตัวไว้ครับ
พบกับการแสดงของลิงอัจฉริยะ คณะประกิตสิทธิพระการที่จัดไว้เป็นพิเศษสำหรับพี่น้องชาวใต้และนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดสงขลาทุกท่าน ได้ทุกวัน วันละ 4 รอบ ช่วงเช้า 2 รอบ และช่วงบ่าย 2 รอบ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ฝ่ายพัฒนาธุรกิจและประชาสัมพันธ์สวนสัตว์สงขลา โทรศัพท์ 074-336-268 หรือ www.songklazoo.com